สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ gamevil Thailand Channel นะครับอยู่ผมพีทบันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเกมที่หลายคนน่าจะเคยเล่น แล้วชื่นชอบมากๆนะฮะแล้วก็ใกล้เปิดแล้วเร็วๆนี้นะครับ เคย closed beta ไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นก็คือเกม War of Crown นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงจะน่าสนุกแค่ไหน ระบบจะมีอะไรบ้างตามไปเจอในเกมเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ เป็นรูปร่างคล้ายๆแบบเหมือนอยู่ในบาร์ที่แบบคล้ายๆแบบ Fairy Tail นะ เหมือนแบบอยู่ในกิลด์อะไรอย่างงี้ ก็จะมีตัวละครนั่งหน้ากันอยู่นะครับ ถ้าเราจิ้มไปเนี่ยมันก็จะพูดมาเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะเป็นคำพูดภาษาอังกฤษ อันนี้เขาก็เป็นภาษาเกาหลี เขาก็บอกว่า 안녕하세요 ตุกตุกตุกไม่ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมเก่งมาก ผมเก่งทุกภาษา เกมก็เก่งภาษาเก่ง ถ้าถ้าคนฟังออกจะเข้าใจถ้าคนฟังไม่ออก อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ มาดูที่ตัวละครนะครับว่ามีตัวละครแบบไหนอะไรไงบ้างนะครับ เข้าไปดูที่สมุดนะครับ ผมก็อ่านจากอ่าภาษาเกาหลีออกไงเออผมก็มั่วไปเข้าไปปุ๊บปุ๊บเจอเลยนะครับ อ่ะ นี่ฮะตัวละคร ถ้าเป็นตัวละครหลักๆเรานะครับ ก็ไอหัวส้มเนี่ย จิ้มเข้าไปดูนะครับ มันจะมีเพิ่มเข้ามาจาก closed beta นะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของธาตุ ด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดห้าธาตุแล้วนะครับ ก็คือธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับเปลี่ยนแล้วก็ทรงผมเปลี่ยนสีเปลี่ยนนะครับ ธาตุไม้นะครับปึ๊บอ่าอ่าธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับ สังเกตได้ที่ขวาล่างนะครับของ skill เนี่ยมันจะมีต่างกันนะเออมันจะมี skill ที่เหมือนกันและต่างกันนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ อืม อัปเดตที่สวยงามนะครับอ่ะมาต่อนะครับ พาไปดูนักธนูต่อไอ้นักธนูที่เราได้มาเหมือนกันนะในช่วงแรกนะครับ นี่ดูตอนสี่ดาวพอเนาะเดี๋ยวห้าดาวเดี๋ยวก็ค่อยไปอัพกันอีกทีนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ตัวละครก็ค่อนข้างสวยงามนะ เพราะว่าคนวาดตัวละครเนี่ยเป็นคนที่วาดให้กับเกมที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหูนั่นก็คืออัศวินทั้งเจ็ดนะครับเออก็ลองดูได้มันหน้าตาคล้ายๆกันเนาะเพราะสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็การจะได้ตัวละครที่ดูไปเมื่อกี้เนาะมันก็จะมีเยอะแยะนะครับ การที่จะได้ก็คือต้องการสุ่มนั่นเอง หรือว่ากาชากาชานะครับด้านขวาเนี่ยรูปแมวแมวเหมียวเหมียวเนี่ยอ่ะกดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะมีให้เลือกอีกว่าจะเอาตัวนี้ได้ไหมเอาตัวนี้ได้ไหมขยับด้วย เออนะครับมันไม่ไม่ยอมนะมันไม่ยอม ก็คือจะมีสุ่มด้านล่างนะครับ จะมีก็คือสุ่มตัวละคร มีสุ่มของใช้แต้มเพื่อนนะครับ แล้วก็มีสุ่ม costume ด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูสุ่มธรรมดาที่เราต้องการดีกว่า ต้องการตัวละครนะครับ ก็คือจะมีสุ่มแบบครั้งเดียว สามสิบ เพชรนะครับ หรือว่าสามสิบ ruby หรือว่า สามร้อย ruby ได้ สิบบวกหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ สามสิบ ก่อนนะทีหนึ่งว่ามันจะได้อะไรนะฮะ ดึมดึมดึมเนี่ยฮะสวยงามครับสมุดตกลงมา แล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็สามดาวเจ้านกฮูกน้อยนะครับอ่ะ มาดูที่สิบบวกหนึ่งเลยดีกว่า ผมว่าดวงผมค่อนข้างดีวันนี้ผมต้องมีแล้วแหละสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมา ดึมดึมดึมหยิบสมุดขึ้นมานะฮะเอ้ยเนี่ยถ้าเป็นเล่มสีแดงผมว่าน่าจะได้สี่ดาวนะผมคาดการเอาไว้ว่า ใช่เห็นไหมมันได้สี่ดาวนี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะต่อครับ ดึมดึมดึมนี่คือตัวเดียวกันเมื่อกี้แต่คนละธาตุนะครับ <laughs> เอามาทำไมเยอะแยะนี่อันนี้เป็นสามดาวนะโอเคปล่อยมันไปสามดาว ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น <laughs> ไม่อยากจะเก็บอีกต่ออ้าวสี่ดาวนะตัวนี้ อึ้มเฮ้ยน่ารักน่ารักบ้องแบวไม่รู้ว่าตัวอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนต่อสู้อีกทีนะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อลังการอะไรขนาดไหนนะครับ อ่ะแบมบูก็มาเออ คนป่าก็มาเออยกมาทั้งป่าเลยก็ได้นะถ้าจะมาขนาดนี้ อืมโกเลมก็มานะครับ สีดาวครับเชาเมาตัวตะกี้เลยเหมือนกันเดะเลยเดะเลยนะครับเฮ้ยท่านมืดแต่ว่าเป็นสามดาวแล้วก็อีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ฟริงสามธาตุ <laughs> ไอตัวเคียวนี่สามธาตุเลยนะครับที่ได้มานะเอออ่ะก็เดี๋ยวมาดูต่อมันจะมีสุ่มอย่างอื่นด้วยนะครับอันนี้สุ่มฟรีลองสุ่มดูใช้แต้มเพื่อนนะนะดูก็รู้แล้วเป็นหัวใจนะครับไม่น่าจะได้ดีอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับนั่นนะอย่างที่ผมบอกไว้เดะเลยนะครับแล้วก็จะมีสุ่มอื่นๆด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นชุด costume นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เรียบร้อยนะระบบหลายๆอย่างจะยังงงอยู่อันนี้อ่ะได้เจ้าเจ้าไอเคียวนี่แหละแต่เป็น costume ของธาตุไฟที่เรามีแล้วเออนะครับนี่แล้วก็มาดูอันสุดท้ายอะไรไม่รู้กดไปก่อนใช้แต้มเพื่อนนะครับยังใช้ไม่ได้เท่านั้นเองอ่ะหลังจากที่เราได้ตัวละครมาแล้วนะครับแน่นอนการดู skill นะต้องเข้าไปที่ผจญภัยนะครับปึ๊บไปฮะแล้วก็เลือกตัวละครเนาะอ่ามาดูที่ผมเข้ามาด่านสี่แล้วนะฮะนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้คือผมเอาไปลองแล้วแหละว่า skill ตัวไหนเหมือนกันไหมนะครับก็คือไอตัวที่ได้มาสามธาตุเนี่ย skill มันเหมือนกันนะครับผมเอาออกตัวหนึ่งแล้วก็จะเอาเจ้านักธนูที่ได้ตอนต้นเกมมานะครับนี่นักธนูเอาไม่ใช่ นี่นะธนูนะครับ อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราเลือกเพื่อนหนึ่งคน ก็คืออัศวินแรกเริ่มนะครับ ที่ทุกคนต้องได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ย skill จะสวยงามมากน้อยเพียงใดนะฮะ การเล่นอ่าการเล่นนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบ turn based เดินตามบล็อกบล็อกบล็อกนะครับ ไม่ไม่ใช่หมาน้อยนะป๊อกป๊อกป๊อกไม่ใช่ เดินตามเป็นเป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าฉากเกมนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาสวยงามแบบนี้นะฮะ ready to start นะครับ to battle นะครับปุ๊บเนี่ย ก็คือการเดินนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเลือกบล็อกสีน้ำเงินเนี่ยก็คือการเดิน ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็คือการโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ skill ก็คือเป็นสีอื่นๆอีกนะครับ อ่ะมาดู ตรงนี้ก็จะมี skill สาม skill นะครับ ที่ได้ที่สุ่มได้มาเนาะ น่าจะเป็นคล้ายๆพวก alchemist ที่จะมีหลอดแก้วทดลองเอาไว้ปาใส่ศัตรูนะฮะ อ่ะมาดู skill สามมันนะครับ ปาใส่เจ้าหมีนะครับ มันก็จะเดินให้ แล้วก็โจมตีไหม หรือว่าเราจะกดกากบาทเพื่อถอยกลับไปที่เดิมก็ได้นะครับ ด้านล่างข้างๆ skill นะครับปุ๊บกดกลับเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เดิม นี่นะการเล่น อ่ะ เราลองโจมตีปึ้ง แรงแค่ไหน โอ้โห ฉากมืดเลยครับ ปาอย่างแรง ยี่สิบเอ็ด นี่ปาใส่ใช่ไหม ไม่ได้สะกิดใช่ไหมอ่าเนี้ยตรงนี้ก็ค่อนข้างอลังการ เพราะว่าผมดูมาแล้วนะครับ อ่ะ skill สามมันนะครับ ulti มันจะคืออะไรนะ จัดดิปึ้ง อ่าฉากมืด โซ่แทรกกุญแจมืออ๋อตั้งตั้งตั้งเรียบร้อยครับ แรงเกิน หรอ แรงเกินหรอนะครับ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน ไอ้บ้าเอ้ย เหมือนกันเลยนะครับ คนละธาตุ ulti เหมือนกันแต่ว่า skill สองก็ต่างกันนะครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ มาดูที่ตัวนักนักดาบของเรานะครับ ที่ต้นเกมที่ต้องได้นะครับ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะครับ skill ไม่ถึงนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ กด wait ก็คือข้าม turn นะครับ แล้วก็เจ้านักธนูนะครับ ที่เพิ่งได้ตอน เออที่เราจะได้ตอนต้นเกมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยัง อ่า skill สองคือ skill skill สามคือ skill buff เพื่อนนะครับ แล้วก็ skill สองคือ skill โจมตี เรามาดู skill โจมตีอย่างเดียวแล้วกันเนาะ อ่ะ โอ้โห ชาร์จ ตึ้ง ร้อยเจ็ดสิบสาม Alchemist ตียี่สิบเอ็ดอันนี้ร้อยเจ็ดสิบสาม ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ skill สองดูดู skill สองดีกว่า skill สองมันจะเป็น skill buff ตัวเอง heal ตัวเองเนาะ skill หนึ่งก็โจมตีเฉยๆนะครับเอาข้ามไป เดี๋ยวดู ulti ของ นักดาบดีกว่านะครับ ที่ได้ตอนต้นเกมเนาะ อ่ะ ถึงไหม ถึงครับ ulti ของมันเป็นยังไงนะฮะ แทงทะลวงอ่ะไม่ใช่ฟันเฉยๆอ้าวฟันแล้วแทงด้วย เอาครบเลยเนาะอืมมาต่อฮะ ยาวไปครับเอาให้จบเอาให้จบนะธนู buff เพื่อนก่อนหนึ่งทีอ่ะ ulti ใส่เพื่อน buff เพื่อนครับเอาเรื่องหนึ่งตัว เนี่ยฮะก็คือ buff buff ทั้งทีมเลยในรัศมีเนาะเออ skill สองของมันคืออ่าอ่า skill หนึ่งแล้วกันโจมตีให้ให้ตายไปนะครับ เกมนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายแต่ว่าต้องวางแผนด้วยนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปหาอย่างเดียวบางทีศัตรูเราอยู่อยู่ไกลแล้วก็จะได้เปรียบกว่าอะไรเงี้ยเออมันก็จะเลือกได้ว่าจะยังไงนะฮะโห skill โจมตีค่อนข้างไกลนะสำหรับตัวนี้ ชึกเก้าสิบสี่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ เรียบร้อยฮะ victory นะครับ ฉากจบก็สวยงามเพราะมีปีกบินขึ้นมาด้วยนี่สามดาวนะครับ อ่ะ add ไหมไม่ add ครับข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็ drop ของตามปกตินะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม War of Crown นะครับก็มีระบบต่างๆนะครับที่ผมยังไม่พูดด้วยนะครับเรื่องของการอัปเกรดตัวละครการเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับการใส่ชุดอุปกรณ์การ awake นะครับโหมีต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับใกล้เปิดเต็มที่แล้วนะฮะเกมนี้นะครับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับลองไปติดตามนะครับได้ในแฟนเพจ War of Crown Thailand นะครับส่วนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับพิทบันก็อยากจะให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel gamevil Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย